ปิ้งก่อนเด้อนี่นะ เนื้อเพื่อนขั้นนั่นน่ะ มาปิ้งน้ำเศร้าหอขี่นะฮะขี่ไปทอดไปทอดนี่อ้าว มาถึงมาตู่ ก็แจ๊กก่อนไข่ดู
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆพี่น้อง พบกันกับทีมงาน
ส่งครบทั้งนี้
สาวโคโยตี้ สาวโคโยตี้วานนี้
ตอนเช้ายามาฮ่า
ผู้สาวอีแตกพี่น้องเอ้ย แตกส่วนตัว บรรยากาศลมในหนึ่งเกี่ยวเขาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เกี่ยวเขามื้อนี้มีน้องแมมกับน้องน้องยังอะไรลืมเลย น้องซ่อน น้องซ่อนมาเกี่ยวข้าวสวย เนาะบรรยากาศ ฮ้อนๆหน่อยหนึ่ง
เขาเฮียยังวันนี้วันเสาร์
เออวันเสาร์เนาะมันนี่ เผาเพื่อน
ลีดเผาเพื่อนวันนี้บ่ได้มา
แล้วจึงลืมปลาสวานนี่ บอกเขาเมื่อเขาเมื่อเชิง เพื่อวิทย์คือสอบอยู่อ้าว
โอ้ยเขาบอกกล้าจับมัน
ก็ใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ย
ไอ้ดาบยาก
บ่กล้าจับคือบ่บอกข้อย
พอมันเขาคิดว่าเขาคิดว่ามันสิบดินแห้ง ว้าตัวบางอย่างพี่น้องไปก่อนน่ะ
นี่ บ่กล้าหากบ่บอกหมู่
เนี่ยก็
กบใหญ่นี่มันไปแล้วตัวบักใหญ่ๆนี่
กล้าจับกบ ย่านหดกบ
บอกพี่น้อยอย่าตั้มเขาได้แผนน่ะ เขาสิไปบุญ
เอาไหมเอาไหมเก็บโต๊ะเก็บโต๊ะ ตัวใหญ่ของมันน่ะ
แม่อีซ่อนในโลกนี้เราบ่ได้ย่านหยัง เราเห็นย่านหยังเด็กกบก็ยังบ่ย่าน
เอ้ยเสียดายขนาดพี่น้อง
เรื่องพงกบก็ กบขี้ยานพี่น้องเอ้ย
ไปดิพี่น้อง
กบขี้ยานเพิ่นเอ้ยสิไปได้ไง เด็กๆขอไปหน่อย
โอ้ยเป็นแข่งให้บดาจับเอานะ
ในใช้ผงมันนะ
อืม
ฮะ
อืม
ปอ
ไม่ใช่
อืม
ผงปักใหญ่ๆอันนึง
ความย่านกลัวมู
อืม
อืมจับไปให้พี่น้องเบิ้ง
กบนะพี่แหละ แหน่ พลาดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เบิ่งเฮ็ดได้ผงบ่ได้เบิ่งจ้ะ
บ่ได้เบิ่ง
เอาเสียไปแอบให้เราเว้ย
ให้จับขี้แตะพุ่นเนาะเด็กๆ
โอ้ยเสียดายเลยพี่น้องตัวปักง่าย
มื้อหน้าจะเกี่ยวเขาแล้ว
แล้วใส่น้องแม่มจับไปเบิ่งบาน ถ้าเห็น
หาขาตั้งเกาะเข้าไปเนาะ ลงหาใหญ่ให้ที่สอง ยังบ่แล้วพี่น้องมื้อนี้ ยังบ่แล้วให้ลุมก็ยังบ่แล้วให้เทิงก็ยังบ่แล้ว ที่แต่โตบ่แล้วมื้อนี้บ่ได้คนงานหลายปานใด คนงานเพิ่นแต่กี้ว่าสิได้จักสามคนเลย พอดี เพิ่นมาบ่ได้เพิ่นติดงานพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง สบายดีปะลุงน้องแมม
สบายดีป่าลุง
น้องซ่อนสบายดีปะลุงดู
ป่าลุง
เอ้ยน้องซ่อนก็มาพี่น้องเอ้ย ตอนเที่ยงนี่สิเลี้ยงขนมฮ้อนอยู่เพิ่นดอก <laughs> ไป
ห่อนได้บาทนี่
นั่นใส่เอาหมวกกันยังวะ
มันใส่หมวกเดี๋ยวมันห่อนนั่น
ฮ้อนจังนั้นมันก็เย็นเดี๋ยวก็ดำเดี๋ยวก็ ดำเลย น้องโมคือบ่ได้หมวกเนาะ
คือบ้าวกรุ๊ปมา คือบ้าวกรุ๊ปมา มีคนอยู่เที่ยงอยู่
เกี่ยวเมื่อใครได้
ตาเกี่ยวนะ กระต่าย โอ้เจ้าแจงขวบม้วนน้องแมม
มันไม่ได้เข่าได้เนี่ยนะเกี่ยวนะ
เอาตัวบังคับ
เกี่ยวแค่ก่อนนะ เกี่ยวชอบเนาะ
ไปไปละไปทางนั้น
เกี่ยวซอดมาจัก ต้นข้าวนะสามสี่ก็เต็มกำ ต้นข้าวห้าน่ะหกเจ็ดก็ยังบ่เต็มกำ
เจอของแท้ละที่น้องแมม
น้อยแล้วจริงแหละ
ข้าวห้ามันบ่อยากห้าม
นี่แหละที่จะหาน้อยปลายสอบนี่ถูกเนาะ
เฮ้ยจะสีเหาะได้บ่นะ
ได้จักสองไว้พี่นี่
ช่วยทิพย์เลยจ้ะ
ห้าก็ได้เจ็ดสิบบ่
อืม
แปดทิพย์แล้ว
ห้าก็ได้เจ็ดสิบไปนี่
เสียแค่หญ้าผัดก่อขึ้นนอนน้องโมก็ได้ ไม่ที่คาดค่ายแล้วบัด
ไปแม่ไปเอาคุกไปให้ไปเอาคุกไปไหน เขาเกี่ยวผู้
กรุ๊ปใหญ่ๆซะค่อยเสียได้
ไงที่ป้าเปลี่ยนน้ำคูโลดพี่ไป เอาแม่ให้ไปเอาเขาเปลี่ยนน้ำหน่อยนี่ เจ้าคุกใหญ่นะ
หากบช่วยด้วยนะ ไปจะเห็นกบพอได้กบได้รางวัลเด้อขนมฮอน
ไป
โอ้ย น้องแม่น้องโมโอ้ยเลย
เอากบไปขาย
เอาก็ไปขายบ่
คือไว้เป็นทาง
เอากบไปขายได้ค่ะขนมฮอน
มันมีคนซื้ออยู่บ่
นี่แล้วเนาะ เก็บอันก็อันยังบอก ยังเก่าไปขาย
ของเก่า
บอกกับพวกเพื่อนผม
ในยุคนี้ยังมีอยู่บอกเก็บอัน
ที่ที่พูดนะ
เก็บเล็กแลกขนมนะฮะ
นี่
ยังมีอยู่บ่ ในยุคก่อนๆเก็บกระดูกแลกขนม
อันนี้บอก
อะไร
เข้าไปยัง
แหละ
เอาเพชรเป็นงัวบ่
เจ๊กบ่นะ
เข้าสิ
โอ้ยถ้าเป็นฉันก็เสียหายเบิดเนาะ
อะไรนี่แหละ เก็บกระดูกแลกขนมตะกี้นะกระดูกงัวกระดูกยังเป็นโขยเป็นยังนะ
มือว่าเป็น
คือมือนี่บ่มีแล้ว
พ่อจะเป็นนัวเขาอ่ะ
มีแต่เล็ก
โอ้ยเป็นงัวกับมันสับปะหลังกับอ้อย
และถึงที่นะเขาว่าเอาไปเห็นเป็นเอาไปเห็นเป็นนัวเขาอ่ะ
พวกนี้เขาจะไปบดเห็ดเป็นพวกเนี้ยว่า คึมๆในเด้อมื้อนี้เด้อ อย่าเปิดแห้งไร้ไฟนะ
พอแน่แล้ว
ค่อยๆ
ค่อยๆเนี่ยก็ได้
ค่อยๆก็ได้ไม่ต้องเปิดแห้งดอก มันร้อน
เอาขึ้นซะก่อน มันจะแห้ง
อันนั้นก็จะห้องที่ย่อนะมาหาเข้าไปแล้วบ่นะฮะ ไม่ได้เดี๋ยวนะ ถ้าเราเจอนะ
พ่อก็น้องเนยบ่
อืม ไม่ชอบไม่ชอบอย่าง
มาสองคนน่ะทาขี่รถไถ
ไป
ทำพ่อกับเนย
เลิกทำไร
อ่ะ
ตอนเที่ยงสิเลี้ยงนะอัดลมเด็กๆเลย อัดลมแบบสูบเขาแน่นๆเราได้ <laughs> เอาอัดละ
เอากินเฮา
ฮะ
อัดลมเฮาไปเยอะให้ได้เฮา อัดลมเฮายันอ้วน ลมสอท้องเฮาลาย
อารมณ์บ่กินยัดอ้วน ใช่สิสูบเติมให้แบบ แบบนั้นเลย
อัดลมได้
เรื่องเรื่อง
ไม่ต้องยัดอ้วนดอก
แม่มันด้วนโทษเลยแม่
นะ
อีแมวน่ะอ้วนอยู่
เอโม่ดิค่ะ
งูน่ะหุ่นดี
ดีเกิน อุ้มผัดสีปิว
บ่เกิน นี่แหละหุ่นดาราไทยเขานะ
จะว่าเป็นดารา
แม่มที่มึงเบิ่งหนังอยู่
นะเบิ้ง
เบิ่งไหน
เบิ้งช่องเจ็ด ช่องสามช่องสามเบิ้งช่องสาม นางอีนางฟ้าน่ะดิ
เออนางนางฟ้าเพิ่นน่ะบ่
โอ้กูเบิ่งอันกูหล่นเรื่องงานได้หัวคน
ที่เพิ่นแต่งงานบ่เพิ่นพ่อหยอกๆอยู่น่ะ
บอ อีอันนั้นผู้เนอะ อีนั่นก็บักอันน่ะแต่งกัน
อัน
หมู่คือเพิ่นน่ะ
เพิ่นพ่อ
อันนั้นเนาะเฮ้ย
เอายังแต่หัวเพิ่นนั่นน่ะเนาะ
ก็เอาอันเลย อีหยัง อีสัง
ยังมากกูเลยอยากหัวเด้
ดอกไม้เด้ที่เขาห่อเนี่ย พูดอีสัง ทำใส่วงกุดเออวงกุด
มันพูดกันบ่น่ะ
มงกุฎดอกไม้จะเพิ่นค่ะ
ต้องบอกว่าคนป่าเนาะอีนางเอกนะ
อีนางผ้าเพิ่นคือเพิ่นเมาเหล้านี่บ่เพิ่นบ่เว้ากันนะ
อืม เออจะเพิ่นเมาเหล่า
ว่าเรื่องละครใช่ไหมเนี่ย
อะไรบักอะไรบักอีชังก็ซื้อมันนะโมบักตัวมันอยากได้อีนางฟ้าเป็นเมียน่ะนะ
ดำๆนะ
เออบักดำๆตัวมันยิงๆนั่นเด้ เพื่อนเพื่อนมันเอาสอยให้เพื่อนเลยกะเอากำไรให้เพื่อนเพื่อนเป็นเอา ถ้าเขา เขาเลยนับถือว่าขั้นไทย
กันไปเอาเลยเป็นเมีย
เออคันผู้ชายให้ผู้หญิงเนี่ยที่เป็นผัวเมียกันเขานับถือกันแนวนี้
ว่าสิได้แม่นะเว้าบ่
เออ เพื่อนก็ถอดออกวันเพื่อนบ่อยากเป็นเมียมัน
อย่าไปส่งส่งบ่ได้เอาแหละว่ากันว่าเนาะ
เพื่อเออ
แล่นมาหาพระเอกก็มาว่าพระเอกเป็นนั่นผัวเพิ่นนะ
เออ ผัวเพิ่นเออ มันฮักมันว่ะ
เอาไปบ่ฮับสิ
อืม เห็ดมักปีนค่ะได้
เออนะเดี๋ยวขึ้นตะเตียงสิเฮ็ดปีเป็นเพลงเป่าให้ฟังนะ อย่าแต่เพาะนำพุ่นแหละแม่เอ้ย
บัวนี่ขี่รถตื้อๆๆๆวัดนอนห้วย ตื่นหัว
เขาจะปิดอะไรคนละต่างกัน ที่เรียม
โหเก่งเก่งพวกที่รถก็ได้
ขี่รถเสียงแซวแซวอยู่ขี่รถก็เลย
โอ้ยเบิ่งจะต้นทุกอยาก
ไม่ก็เป็นเพื่อนเอาบุญได้เลย
<laughs> ขี่รถไถให้ม่วนแท้เสียงแซว แซวอยู่
เขาขี่หุ่นได้ ว่าโอ้ยกระเดือ
โอ้ยขี่รถหุ่นได้นะเห็นมวนเด้ วินหัวกับตายวินหัว
วิ่งหัว
หักบ่หักได้แล้วนะ
มึงแหงหมักเขาไปหนังในเลยเท่าไรพูดเนาะ เห็นไหม
แต่เขากูไปได้เมาคือชุมซูนะ อยู่นอกเลยจ้ะสิไปบุญเฮ้ยอยู่นอกนะอึดอัดคือสิยัง
ไอ้แม่มึงจะเอาไฟ
คนร้ายกับบ่ว่าดอกเนาะ
เอาบอกคุกกูนี่ เอา
ไผอีแม่มหรืออีโม
อีโม่ เอาโม่
เพื่อนอีแม่ม
ก็คุกก่อน
โอ้ยแม่มกับอีโม
ของ
คือกันเลย
ไผเกิดก่อนไปจักปีน้องแม่มจักปีเดี๋ยวนี้
สิบเอ็ด
น้องโม่เด้
สิบสามสิบสองสิบสี่
เออ
เอาก็บ่ได้กูบ่ไหวได้ห้องกูเดียว
เดือนสิบเอ็ดกับสิบสี่
กูปลาหัวบ่ได้เลย เดี๋ยวครูอยู่ เริ่มก็ยังในห้องอยู่
อยากเห็นเจ้าของเกี่ยวเด้เนาะ
เรียนไม่เกี่ยว
อยากเห็นเจ้าของเกี่ยวนี่เนาะเหลื่อมแมบแมบแต่เหลื่อมแมบแต่เกี่ยวนี่
เดี๋ยวเขาบอกเขาข้ามไป
อืม
เยอะ
หืม ตรงมืออะไร ขาดไปเลยเด้คูณสามพันคูณน้อยๆที่มือเท่าไหร่
ดีนะสามพันนะนะเว้ยน้ำ
บ่
<laughs> ได้บ่
เขาห้าน่ะสีชมพู เขาหายแม่กวนคุณห้าเขาหายแม่กวนขาหนึ่งเอาขาหนึ่ง
มือใหญ่ๆนะคุณใช้ได้สิ
ใส่ได้มันยืด มันเป็นผายืด
ก็คือใช่
เอามือ
ฮอดฮอด ฮอด ไม่เป็นหอนดิ
บ่ใส่แล้ว
ฮอด
โอ้บ่มัก
ปัดเกี่ยวเขาตัวเองนี่ กรุ๊ปนี่กาบอย กรุ๊ปนี่กาคัดขาดก็บ่ได้สี ป้ายเขา
คนตามหากบพี่น้องเอ้ย คุณ
เดี๋ยวไปเกี่ยวจะมองมีนะ
เออเพิ่นตามหากบเพิ่น กบเพิ่นหนี้ กบ กบบ่อยู่
ย่านกบ
ใช่
อยู่นะ
ไม่ใช่ว่าญาติกู
กบตัวบักใหญ่ๆไปอันอันจะได้ไปหยอกว่ามันติดเนาะ
เออ
ไปเลย
จับคอยจับได้เลยได้คอยฟ้ามัน
โว้ย
เป็นแม่นี่
จับได้เลยปลามันพี่น้องเอ้ยที่จริงแล้วนะ
จับมันได้เลยได้
เพิ่นย่านเพิ่นว่าเพิ่นย่านกบ ใส่ศพมือไปเรียกสิย่านมันเหียง
คนยันกบมาให้เห็นกบเนาะมาให้ผู้บ่ย่านนี่นะ
เฮาน่ะพุดก้นน่ะปากเลิกๆจังสิสุดแขนเฮาพุดเชยจับ จับหลังมันมาหิวตรงโต้นตรงโต้นมาแล้วตรงใหญ่
โอ้ น้องแม่มบ่เห็นย่านอยู่ต้นๆมาโล
เมื่อเฮาขุด
เมื่อน่ะ เมื่อน่ะเธอได้กบเถาแล้วกูตายหาได้กบเถาเล่นขึ้นมา
เฮาขุด สองคู่ก็ได้แต่สองตัวเมื่อที่หนึ่งก็ได้ตัวหนึ่งเมื่อที่สองก็ได้ตัวสองตัวมีแต่ได้ตอนแรงกบ
ยามได้เถอะได้ ได้เดียวกบเถาในตอนแรกตอนต่อ
ตอนแรงปะ
น้องแมมนี่มานกบเถาเดี๋ยวถ้าเบิ่งพี่น้องเดี๋ยวน้องแมมจะได้กบเถาให้เบิ่งอีก
เดี๋ยวลงมาตอนแรกก่อนข้ามาสีในของหู
เออคุดเอาเนาะลืม
เขาบอกว่าห้ามคุดเอ้า
นี่แถวนี้อย่าลืมเบิ่งเด้อเด็กๆเด้อนี่ มันจะมีกบด้วยแถวนี้นะ
เห็นปะ
บอตรวจสอบเบิ่งซื้อ แต่มันหลักเขาเด้แต่ยังให้เบิ่ง
โอ้ย
เออนะ กบ
ได้แต่คิด เย็นได้บาดนี้อารมณ์ โอ้ยเย็นบาดนี้
เปิดแอร์ให้หน่อยเด้อ กำลังฮ้อน
หักอย่าเปิดยับ ปิดไม่แน่แดดนะ
หลีไพ่ลงน้อยหนึ่ง
ไพ่นะอย่าเปิดลาย
เปิดไพ่เปิดแห้งเนาะเด็ก
อ่ะ
เพิ่นบ่เห็นหูเด้
ๆเพิ่นนั่นคือตาบดีแท้
ตาตาตา ตามัว ต้องแบบเปิดแจ๊กๆนะ
ซื้อแว่น
แว่นอันนี้ก็ ช่างว่าตัวอีแล้วมันโฆษณานะ แว่น
เจริญ
เออแว่นทับจะเดิน
เป็นท็อปเจริญนะ
เออ อีอัน ยังว่าอี อีเบลล่านะเด้มันโฆษณาเด้
ใส่แล้วแจ้งตา
เออ
ใส่ไปนาลงทางเข้า
เออ แม่ลูก
แว่นตาดำใส่แล้วพ้นจะตก แดดแดดใส่เข้าไปพ้นคือพ้นที่ตกอะไรเด็กๆเลย
บ่
เออแว่นตาดำนะ
แม่เลยเนาะ
คึมอยู่บัดมือ
เขาใส่นะ
ใส่เข้าไปนะแดดแดดนี่ก็คือคึมโอ้ยมันคึม
ทำแค่เป็นแดดแค่แดดแค่
แค่แดดจนสิเปื่อย
ทีมีอีกนี่มันเป็นสีขาวกับเป็นสีแหล่ได้บาทนี่
มัวๆแล้วเนาะ
อ๋อ
ใส่ไปใส่ว่าวินหัวซับ
เมียนเลย
เฮ้ยใส่แว่นนะคือสิตกคุมเนี่ยเด็กๆอย่างคือสิตกจมนี่จ้าวึบวึบวึบหัว
เขาเห็นก็อยู่ว่าเป็นบ้าเลยเนาะ
เออก้าวเห็นคือสิตกคุมนี่โว้ย จะแท้ทางดีๆนี่ก็ได้
เขาอยากเห็นเลยเนาะตลกะ
มันเป็นคลื่นคือแบบวุบย่างคอยไปได้เห็นบุกาแลนเนาะ
แม่นะใส่แว่นเราบุกล้าเบนนะ มันเอาจากมันเป็นอย่าง
บ่สิหล่อซะบ่
คืออยาก
คือสิตกคุมเลยเนาะ
เออคือเบิ่งถ้าเบิ่งนางตลกเนาะ
ใส่ไปใส่มานะวินหัวเลย
มาอยากแบบ อยากมาแต่เพื่อนแบบเท่ๆอยากไปอยากไป แบบโซ่ลงแบบไปเลยนะ
อืม
ตาย
แบบ
ไปเหยียบขี้ <laughs> ไปเหยียบขี้งัว
มีแต่แงนสิ
เอออันมาแล้วเลยเหยียบขี้งัวแล้วอีอะไรวะหมอวะไปตัวแบบมาดม ขี้หมอวะ
แค่แล้วบทซิมนี่ ขี้
มันบ่แก้เบิ่งเนาะ โคตรเพียแก้
นั่งนั่งยังโอ้
น้องว่ามัม
เออมามา
ว่าเบรกแล้วได้
เกือบ มามา อุ้ยเกือบเหยียบบัดเอามือแปะ มือบีบจัง
ขี้จริงๆด้วยวะ
อีจริงๆด้วย
ก็แปลว่าก็มันมันรู้เอาอะไรกัน
เออแล้วเลยหมอแปะตัวอันบักแท่งเออบักอัน บักโหน่งกับบักอันมัมแสดงอันเด้
No
เป็นผัวเป็นเมียกันนะ
เป็นผัวเป็นเมียกันอันเด้
เนี่ยบอกว่าอย่าพูดบอกกันตกใจ
เอออย่าพูดกันรู้นะ
เอากระโปรงไปงุ้มมัน
มันมีแต่ขี่มา
เอากระโปรงไปงุ้มไว้นะบ่
มันมีแต่ขี่มาเป็นในมือ
ที่ว่าจับขี่เลยจะพูดแล้วว่าตรวจหรือว่า
อืม อืม
เออ
เขาเลยว้าควัน
เบิ่งหัวคนเจ็บใจ ดีนะที่ไม่เหยียบมาหักมือตีเต็มมือ
ดีนะถ้าเรามีสติวะแล้วเราไม่เหยียบเด้
เรียมาเห็ดมาเห็ดมาเห็ดด้วยดิ มาเมื่อไอ้เพิ่ม อีจริงๆด้วยว่ะมาดมมันอีกย้าย
ดีเจ้าบ่จากเมื่อมึงท้อง
ดีนะที่ไม่เหยียบ
เออพี่ดีนะที่ไม่เหยียบ
บ่เบรกอีแล้วเสียงเบรกกะเอี๊ยะ เสียงเบรกก็คือเบรกหลุดอยู่แล้ว
ก็หัวเลยนางหมักหม่ำนะ เมื่อมีแต่นางหมักหม่ำจะแรงเหมือนนะ
เฮ้ย
อืม
อ้ายห้ำแหล่นะ หมักหมักนะอ้ายห้ำแหล่ได้นะ
เพิ่นบอกว่าอ้ายห้ำเหลว
คือ
มูว่ามันบักฟังมัน ว่าเป็นสุภาพเลยเพิ่น
นะครับเลย
คือของเรานั่นอ้ายห้ำแหล่
พวกน้องประดู
ชวนน้องมาดูอีกแล้ว
เอานางองค์บากเด็กกูบังคับแหละคนเป็นน้องประดู
อ่ะ อ่ะยังว่า สื่อเออมาเห็ดมาเล่นตลกนั่นเด้
อันนั้น ปลาเปื่อยนะบ่
มาว่า มัมโซโคบนั่นเด้
โอ้งุ้มไว้นะ
อืม
มัมโซโคบอยู่ได้ชื่อเธอกะ
นี่ตะลินทะลุกเนาะ
เออ